เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ สิบสี่ เมษายนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับเซบีย่าไป สองต่อ สอง ในศึกยูโรป้าลีกรอบแปดทีมสุดท้ายนัดแรกที่โอลด์แทรฟฟอร์ดต้องบอกว่าเป็นเกมที่ตลกร้ายและก็สุดช็อกมากๆสำหรับแฟนบอลปีศาจแดงอย่างเราเลยนะครับเพราะนอกจากจะนำสองต่อศูนย์ตั้งแต่ ยี่สิบ นาทีแรกและรูปเกมส่วนใหญ่น่ะดูไม่ออกเลยครับว่าจะโดนเซบีย่าตามตีเสมอเป็น สองต่อ สอง แบบนี้เพราะถ้าจะให้พูดตามตรงนะครับวันนี้แมนยูไนเต็ดของเรานะเล่นเหนือชั้นกว่าทีมเยือนเซบีย่าเยอะมากเลยล่ะโดยเฉพาะกับในรายของอองตรีมาซิยานนะครับที่เล่นโคตรดีเลยกับตำแหน่ง False Nine อีกคนที่ต้องชมนะครับคือมาเซลซาบิเซอร์ที่ถูกดันขึ้นสูงและก็วิ่งสอดหาตำแหน่งได้อย่างยอดเยี่ยมมากจนยิงสองประตูในช่วงต้นเกมให้กับทีมได้และกับในช่วงที่นำอยู่สองต่อศูนย์นะครับแมนยูไนเต็ดก็มีโอกาสได้ประตูที่สามหลายต่อหลายครั้งมากแต่มันก็ไม่ได้สักทีจนสุดท้ายก็มาเสียสองประตูให้กับเซบีย่าแบบไม่น่าเสียเลยนะครับทั้งจังหวะปล่อยบอลของมาเลเซียและก็ลูกโหม่งผิดเหลี่ยมของเอเนเซรีที่ไปโดนแฮร์รี่แม็กไกวร์เข้าประตูเองซะอย่างนั้นครับเรามาดูรายชื่อตัวจริงของทัพปีศาจแดงในเกมนี้กันก่อนนะครับกับแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นายทวารเป็นดาบิดเดเกอาสี่กองหลังนะครับแบ็คขวาเป็นอารอนวานบิซาก้าแบ็คซ้ายเป็นไตเรลมาเลเซียคู่เซนเตอร์วันนี้ใช้ราฟาเอลวารานกับลิซันโดรมาร์ติเนสสองมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับเป็นมาเซลซาบิเซอร์กับคาเซมิโร่สามตัวรุกมีเจดอนซันโชอันโตนี่และก็บรูโน่ ฟาร์นันเดสส่วนศูนย์หน้านะครับวันนี้เป็นอองโตนี่มาซิยานรูปเกมในช่วงครึ่งแรกก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าแมนยูไนเต็ดเหนือกว่าเซบีย่าทีมเยือนเยอะมากแล้วก็ขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับจากลูกยิงของมาเซลซาบิเซอร์นาที สิบสี่ หลังจากนั้นไม่นานก็เป็นซาบิเซอร์คนเดิมครับที่มายิงประตูที่สองของตัวเองในเกมนี้แล้วก็พาทีมขึ้นนำสองต่อศูนย์นาที ยี่สิบเอ็ด ซึ่งคราวนี้ก็เป็นมาซิยานนะครับที่แทงบอลทะลุช่องให้มาอย่างงามหยดและซาบิเซอร์ก็จบสกอร์ได้อย่างคมกริบมากๆทำให้จบครึ่งแรกแมนยูไนเต็ดนำเซบีย่าอยู่สองต่อศูนย์มาในช่วงครึ่งหลังนะครับรูปเกมของเจ้าบ้านแมนยูไนเต็ดก็ยังคงดีกว่าเซบีย่าอย่างชัดเจนแต่ต้องบอกว่าความบรรลัยมาอยู่ในช่วงท้ายเกมครับนาที แปดสิบสี่ เซบีย่าไล่มาเป็น สองต่อหนึ่ง จากความผิดพลาดของไตเรลมาเลเซียที่ปล่อยบอลตกพื้นและก็เป็นเคซุสนาบาสที่วิ่งตามมากึ่งยิงกึ่งผ่านบอลฉลับมาเลเซียเนี่ยครับเข้าประตูตัวเองไปอย่างน่าผิดหวังมากๆให้หลังจากนั้นแค่สองนาทีนะครับกองหลังคนสำคัญอย่างลิซันโดรมาร์ติเนสก็ดันมาเจ็บเล่นต่อไม่ไหวทำให้หลังจากนั้นทีมต้องเล่นแค่สิบคนเท่านั้นและในช่วงทดเจ็บเซบีย่าทีมเยือนก็มาตามตีเสมอจนได้ครับกับลูกครอสวัดดวงที่ไปเข้าหัวยูเซฟเอนเนเซรีตัวสำรองที่มงผิดเหลี่ยมบอลไปโดนหัวแฮร์รี่แม็กไกวร์เข้าประตูเองไปซะอย่างนั้นทำให้จบเกมเซบีย่าตามตีเสมอแมนยูไนเต็ดเป็นสองต่อสองได้สำเร็จและต้องบอกว่างานนี้เหลือเชื่อมากๆครับสำหรับเกมนัดต่อไปนะครับที่ต้องยกพลบุกไปเยือนสเปนที่บ้านของเซบีย่าบ้างจะลงสนามแข่งในช่วงกลางสัปดาห์หน้าครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนหลังจบเกมกับเซบีย่านะครับเอริค เทนฮากก็ได้ออกมายอมรับว่าเป็นเกมที่น่าผิดหวังมากๆและทีมควรจะยิงสักสามหรือว่าสี่ประตูด้วยซ้ำเพื่อปิดเกมนี้ให้ได้โดยเอริค เทนฮากนะครับได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมเอาไว้ว่า แน่นอนว่านี่ไม่ใช่ค่ำคืนที่ดีของเราเลย ในช่วงครึ่งแรกเราโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมมาก เล่นอย่างมีความเชื่อมั่น และก็คือนำสองต่อศูนย์จากประตูที่ยอดเยี่ยมของมาเซลซาบิเซอร์ทั้งสองประตู เรามีเกมที่อยู่ในมืออยู่แล้ว และเราควรจะยิงได้สักสามหรือว่าสี่ประตูด้วยซ้ำ ผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นคือความรับผิดชอบของเราล้วนๆเลยล่ะ หลายจังหวะในเกมนี้เราค่อนข้างโชคร้ายเพราะอาการบาดเจ็บ จนทำให้เราต้องมีการเปลี่ยนตัว เราเสียประตูจากจังหวะยิงฉลับทั้งสองลูก มันคือโชคร้ายสำหรับเกมรับของเราอย่างแท้จริง แต่เราก็ต้องรับมือกับมันให้ได้ เราต้องเรียนรู้วิธีการปิดเกม แต่ทุกอย่างผมคิดว่ายังคงเปิดกว้างนะสำหรับเกมนัดต่อไปที่สเปน เรามาต่อกันที่ประเด็นร้อนหลังเกมแมตช์นี้นะครับ เริ่มกันที่ประเด็นแรก มาเซลซาบิเซอร์ยิงคมกริบหาตำแหน่งดี ซัมเมอร์นี้น่าซื้อขาดมากๆครับสำหรับเกมนี้เป็นการลงสนามเป็นตัวจริงของซาบิเซอร์เกมที่สี่ติดต่อกันให้กับทัพปีศาจแดงแล้วนะครับ และต้องบอกว่าผลงานน่ะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งกับ สี่ เกมที่ผ่านมานะครับก็มีหนึ่งแอสซิสต์ในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดและกับอีกสองประตูในเกมนี้เลยครับกับเซบีย่าและโดยเฉพาะในเกมกับเซบีย่านะครับในช่วงครึ่งแรกนะเจ้าตัวค่อนข้างโดดเด่นมากๆ ถึงแม้ว่าในช่วงครึ่งหลังจะดูเงียบไปหน่อยก็ตาม แต่กับคุณภาพในเรื่องการจบสกอร์และการหาตำแหน่ง ต้องบอกว่าเปลี่ยนไปด้วยคุณภาพมากๆครับเหมาะสมกับการซื้อขาดสุดๆเลยล่ะในช่วงซัมเมอร์นี้มากันที่ประเด็นที่สองนะครับ เกมบุกเยือนสเปนในช่วงสัปดาห์หน้างานหนักสำหรับทัพปีศาจแดงอย่างแน่นอน ต้องบอกว่าในเกมนัดต่อไปเอริค เทนฮากมีปัญหาให้แก้ไขค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโดนแบนของบรูโน่ ฟาร์นันเดส และบวกกับปัญหานักเตะบาดเจ็บในเกมนี้อีกถึงสองราย ทั้งวารานและก็มาร์ติเนส ซึ่งเป็นกองหลังตัวสำคัญทั้งคู่ด้วยครับ ซึ่งกับในรายของมาร์ติเนส เทนฮากถึงกับได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมนะครับว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆ และนอกจากปัญหาที่เกิดขึ้นในเกมนี้แล้วมาคัส แรชฟอร์ดก็ยังต้องลุ้นนะครับว่าในเกมนัดต่อไปนะจะมีโอกาสได้ลงสนามหรือเปล่า หลังจากที่ยังไม่มีความคืบหน้าเรื่องอาการบาดเจ็บเลยครับ ดังนั้นก็ต้องยอมรับเลยครับว่ากับการเยือนสเปนในเกมต่อไปนะเป็นงานหนักของเอริค เทนฮากอย่างแท้จริงครับ เรามากันที่ตัดเกรดคะแนนนักเตะนะครับ เริ่มกันที่ดาบิด เดเคอาร์ได้เจ็ดคะแนน วันนี้สำหรับ เด เค อาร์ เซฟสำคัญช่วยทีมไปมากถึงสามครั้ง แต่ถ้าว่ากับจังหวะที่เสียประตูนะครับก็ต้องยอมรับว่าสุดปัญญาจริงๆ อารอน วันบิซาก้า หกจุดห้า คะแนนวันนี้สำหรับวันบิซาก้าถือว่าเล่นเกมรับได้ดีเลยนะครับ มีจังหวะเคลียร์บอลมากถึงสี่ครั้ง สกัดบอลหนึ่งครั้ง และก็แท็กเกิลชนะอีกสองครั้ง ซึ่งโดยรวมแล้วถือว่าวันนี้งานไม่หนักนะครับ เพราะว่าเซบีย่านะเน้นไปเจาะทางฝั่งมาเลเซียมากกว่า ราฟาเอล วาราน เจ็ด คะแนน วันนี้วารานถือว่าไม่มีข้อผิดพลาดเลยนะครับ เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนเดิม ชนะลูกกลางอากาศ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม คุมแนวรับได้ดี แต่ก็ถือว่าค่อนข้างโชคร้ายนะครับสำหรับวาราน เนื่องจากว่ามีอาการบาดเจ็บซะก่อน และก็อยู่ในสนามได้แค่ สี่สิบห้า เที่ยวนั้นครับลิซันโดร มาร์ติเนส เจ็ดจุดห้า คะแนน วันนี้ก็ยังคงยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับสำหรับลิซันโดร มาร์ติเนส ช่วยเกมรับไว้ได้หลายครั้ง มีจังหวะเคลียร์บอลมากถึง ห้า ครั้ง บล็อกลูกยิงไป หนึ่ง ครั้ง สกัดบอลไป สอง ครั้ง แล้วก็แท็กเกิลชนะไป สาม ครั้ง แต่เรื่องส่วนของทัพปีศาจแดงก็มาเยือนต่อเนื่องนะครับ เนื่องจากว่ามาร์ติเนสน่ะดันมามีอาการบาดเจ็บในช่วงท้ายเกม และต้องบอกว่าน่าเป็นห่วงมากครับสำหรับเคสของมาร์ติเนส ไตเรลมาเลเซีย สี่ คะแนน วันนี้สำหรับการเล่นของมาเลเซียแล้วถือว่ายังคงไว้วางใจไม่ค่อยได้เลยครับ มีเสียบอลง่ายๆกับคู่แข่งอยู่หลายครั้ง และจังหวะที่เซบีย่าได้ประตูตีไข่แตกนะ เจ้าตัวพลาดอย่างแรงเลยครับที่เลือกปล่อยบอลตกพื้น และสุดท้ายก็เป็นตัวเขาเองนะครับที่ทำบอลเข้าประตูตัวเอง คาเซมิโร่ เจ็ด คะแนน ต้องบอกว่าการกลับมาของคาเซมิโร่ในเกมนี้ทำให้แดนกลางของแมนยูไนเต็ดกลับมาแข็งแกร่งขึ้นอย่างมากอีกครั้งนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายครับที่ไม่สามารถช่วยทีมคว้าชัยในเกมนี้ได้ บรูโน่ ฟาร์นันเดส เจ็ดจุดห้า คะแนน เป็นอีกเกมนะครับที่วันนี้บรูโน่รับหน้าที่เป็นกองกลางตัวต่ำคอยเชื่อมเกม วางบอลยาว ซึ่งก็ต้องบอกว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนเดิม และก็เป็นคนแอสซิสต์ให้ทีมขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ในเกมนี้ด้วยครับ อันโตนี่ เจ็ด คะแนน วันนี้มีโอกาสยิงให้ทีมขึ้นนำสามต่อศูนย์และก็ปิดเกมนี้ได้ แต่ก็ดันไปแม่นเสาคานเกินไปหน่อยครับ ส่วนเรื่องฟอร์มการเล่นนั้นก็ถือว่าปั่นป่วนเกมรับของเซบีย่าได้เป็นระยะครับ มาเซลซาบิเซอร์ แปด คะแนน วันนี้แสดงเห็นแล้วครับว่าการเล่นเป็นตัวรุกของซาบิเซอร์น่ะอันตรายมากๆ ยิง สอง ประตูในเกมนี้ได้อย่างเฉียบขาดถึงแม้ว่าในช่วงครึ่งหลังจะดูเงียบไปหน่อยก็ตามครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าประทับใจของเจ้าตัวมากๆครับ เจดอนซันโช ห้า คะแนน วันนี้ส่งบอลเข้าไปซุกก้นตาข่ายตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยนะครับ แต่ก็น่าเสียดายโดนจับล้ำหน้าซะก่อน ส่วนเรื่องฟอร์มการเล่นนั้นก็ถือว่าไม่ค่อยมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยครับสำหรับซันโช อองโตนี่มาซิยาน เจ็ด คะแนน สำหรับมาซิยานแล้ววันนี้ถือว่าเล่นใช้ได้เลยนะครับ ฉลาดเล่น เก็บบอลดี มีประโยชน์ต่อทีมอย่างมาก และก็มีหนึ่งแอสซิสต์ด้วยครับในเกมนี้ มากันที่บรรดาตัวสำรองนะครับ แฮร์รี่แม็กไกวร์ หกจุดห้า คะแนน คริสเตียนเอริกเซน หก คะแนน วาเวกฮอส หก คะแนน แอนโทนีอิลังกา ห้า คะแนน และก็ฟากุนโดเปลเลสรีได้ หก คะแนนครับ ในส่วนของเอริค เทนฮากนะครับ วันนี้ทาง Manchester Evening News ให้ไป ห้าจุดห้า คะแนนครับ
หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม